คำเตือน ในวิดีโอนี้ถูกสร้างเพื่อความบันเทิง อาจมีคำหยาบคาย
และ
และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้จักรยานเฮ้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ หากมีข้อผิดพลาดในการเล่น การกระทำที่ไม่สบายใจ พวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย ทุกการเล่นผิดพลาด เราจะอัปเดตแก้ไขให้ที่ description ใต้คอมเมนต์นะครับ
สวัสดีครับ ภาพกบพบกับ GameCard BoyBand นะ วันนี้จะมาเป็นคลิปสั้นๆ หลังจากหายไปนาน ติดงานเยอะแยะมากมายเนาะเดี๋ยวก็จะเริ่มทยอยลงคลิปให้ มั้ง วันนี้มาดูกันก่อนนะ เป็นผลประกอบการระหว่างการซื้อ deck 59 บาท นี่ที่หาซื้อได้ในเซเว่นหรือว่าสั่งตามร้านได้นะ ซึ่งหลักๆเลยคือเราจะมาเอาไอ้พวกนี้ที่มันรีมา เห็นไหม promo พวกนี้ Buddy Box นะ Recover Well นะ แล้วก็มีไอ้นี้พวกนี้ก็ได้ใช้กันนะยกเว้นใบนี้ไอ้นี้ไม่รู้มาทำไมไอ้ใบเนี้ยมีซื้อมาได้ 2 กล่องเนาะเพราะว่าหาได้ตามเซเว่นแถวนี้ก็มีแค่ 2 กล่องนี้ก็ 59 บาท แต่เท่าที่ดูมาในกลุ่มซื้อขายเนาะเปิดมาไอ้พวกเนี้ยราคาก็พุ่งสูงเลยนะ เขย่าดูก่อนเช็คมีอะไรบางอย่างละ นะรู้เลยผลประกอบการ 118 บาทจะได้อะไรบ้าง นี่ก็เป็น deck ร่างรวมร่างเทพยักษานะของกัตนะเป็นนินจา นี่ก็เป็นราชันปีศาจสองเขา เมจิกแอสโมไดนั่นเอง ก็ไม่น่าเกี่ยวนะ เพราะว่าหลักๆเราก็มาลุ้นเอาไอ้พวกนี้ มันเก่งนะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าลุ้นกันเลย เปิดอันนี้ก่อนเลย โอ้ มันจะโผล่มาตรงไหนวะ จะโผล่มาข้างบนหรือตรงไหน ข้างล่างหรือข้างบนหรือ อันนี้คือไม่มีแล้วหรือไง นี่นะ เป็นปกติเลย Nano Machine นินจาซึกิคังเงะ SD นี่ไง <laughs> Recovery Well นี่โผล่มาแล้วใบนี้ใบเก่งนะ ใช้ได้กับหลายๆ deck เลย อุ้ยกระชานี้ออกดีว่ะ แต่อยากได้ Buddy Box มากกว่านะ อันนี้ทิ้งไปเลย ช่างมันนะ ได้ประโยชน์ อันนี้การ์ดดีๆ เห็นไหม เห็นอยู่แหละ Recover Well นะ Recovery เลย มี skill คือ หากความสามารถของการคู่แข่งทำให้ต้องทิ้งการ์ดจากบนมือของเรา สามารถแสดงการ์ดนี้จากบนมือ และจ่ายพลังชีวิต1หน่วย เพื่อทำให้การ์ดบนมือของเราไม่ถูกทิ้งด้วยความสามารถนั้น คือเป็นการทิ้งมือต่อ1ครั้งนะ ก็เก่งมากเลยนะสำหรับพวกอย่างอะไรวะ ของ Darknet นะ ไอ้ Back อะไรวะโทรี่อะไรสักอย่างนะเป็นการเซตนะที่มันถูกทำลายแล้วไอ้ฝ่ายทิ้งมือด้วยนะ อันนี้ก็กัน This Hand ได้ Abyss Holy นั่นแหละจะมีเคาน์เตอร์อีกนะ เลือกใช้1อย่างจาก2อย่างข้างนี้ 1 คือนำการ์ดบนสุด2ใบเข้าช่อง gauge counter charge 2 gauge นะ อย่างเก่ง แล้วก็มีครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเราได้รับความเสียหายจากการโจมตีใน turn นี้ ความเสียหายลดลงเป็น0อย่างเก่งนะ จากการโจมตีนะความเสียหายลดลงเป็น0การ์ดกันได้ด้วยนะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเป็นเคาน์เตอร์ใช้ได้เลยนะถ้า2 gauge เล่นกับล็อกก็ได้นะพี่ก็ไปใส่ใน Lost World พี่อยู่นี่อีก deck หนึ่งนี่อีก2เขาราชาปีศาจไปดูสิ อ้าวชิดติดที่อะไรเนี่ย นี่เป็นแอสโมได ราชันปีศาจสองเขาแอสโมไดร่างนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะเป็นพร้อมเล่นเนาะแต่มันมีการจำเป็นอยู่นะไอ้พวกนี้ก็จะสมมติว่าใครเล่นเฉพาะสายมันก็ซื้อไว้นะ มันได้เก่งอยู่แล้วยังก็มีไม้ตายให้พวกนี้ก็จะมีการ์ดเบรกเก่งๆให้ มาดู กันได้ นี่ไง <laughs> Buddy Box สองกล่องได้มาแล้ว Buddy Box ใบนี้เก่งมากเลยโอ้ย สุดเจ๋งนะใบนี้บอกว่าค่า cost cast cost คือจ่าย1 gauge นะเคาน์เตอร์เลือก1อย่างจาก2อย่างข้างล่างนี้ครั้งต่อไปที่พลังชีวิตของเราได้รับความเสียหายใน turn นี้ความเสียหายลดลง3หน่วยนะอันนี้ skill แรกของมันนะ นี่ก็เก่งนะลดลง3นะอีก skill คือใน turn นี้ถ้าการ์ดของคู่ต่อสู้โจมตี4ครั้งขึ้นไปหรือมากกว่านะเราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีคือเราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีเลยเขาตีมาสักมากกว่านั้นนะเราก็จะไม่รับ damage เลยนะเก่งมากเลยเขาตีลมๆมาแหละแต่เขายังใช้ skill เมื่อตีได้อยู่นะก็เก่งมากเลยนะวันนี้ สุดยอดนะผมบอกมาได้ดีแล้วพวกนี้ก็เก็บไว้ เล่นก็ได้ใช้อะไรก็ได้ถือว่า rate ออกก็นะมันเป็นการสุ่มอะไรนะ เขาอย่างนี้แหละมันจะยากไม่ใช่ ที่ยากคือไม่ใช่พวกนี้นะที่ปัญหาคือมันจะหาซื้อไอ้พวกกล่องพวกนี้จากไหนนะเซเว่นส่วนมากก็โดนเหมาไปแล้วนะมาดูในประเด็นที่เรื่องว่าการในเรื่องราคาเนาะ ที่เขาขายกันก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่าไอ้พวกกล่องพวกนี้ พูดตรงๆเลยไม่มีใครอยากซื้อเท่าไหร่หรอกนะสำหรับผู้เล่นมือ deck ไอ้ผู้เล่นเก่าๆเนาะเล่นใหม่ก็ซื้อไปก็คุ้มนะได้พวกนี้ไปด้วย ถ้าเรามาคิดว่าไอ้ Kiss and ขายหรือ KK ที่เขาทำมาเนี่ยเพราะอะไรนะ หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าต้องการขยายวงในการเล่นของมือใหม่ๆด้วยนะมันจะได้เล่นง่ายขึ้นไอ้พวกนี้ก็เล่นได้นะ แต่ deck พวกนี้มันก็ถูกนะผู้ใดพวกนี้ไปก็เก่งเลย ไม่ใช่ว่ามีครั้งแรกนะไอ้พวกเนี้ยถ้าจำได้ deck 59 บาทเมื่อก่อนเขาจะมีสุ่มให้นะแล้วก็มีไอ้พวกนี้ก็มารีให้นะ59 บาทนะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ควรซื้อเล่นนะแต่สำหรับผู้เล่นเก่าคือมันไม่ มันจะโมโหไปเลยนะว่าทำไมต้องทำแบบนี้เนาะซึ่งมันจะเป็นการเหมือนกับปั่นราคาด้วยเนาะซึ่งไอ้ deck ไอ้พวกเนี้ยเขาซื้อไปแล้วก็ขายในเพจกันราคาก็จะสูงขึ้นเราซื้อกันเองมือหนึ่งไปอย่างนี้น่าจะคุ้มกว่าแต่มันก็เป็นสุ่มนั่นแหละจะได้หรือเปล่าไม่รู้ด้วยนะ อย่างไอ้นี้มันก็จะมีรีมาให้อยู่นะในชุด มีอยู่แต่ไอ้เนี่ยฟอยก็ได้อยู่มันก็เป็นฟอยจุดนั่นแหละไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สรุปก็คือคนที่เป็นนักแข่งหรือว่าต้องการรีดประสิทธิภาพของ deck หรือว่าต้องการใช้ของมันควรซื้อ ควรหามาไม่ใช่ควรซื้อควรหามาใส่ สองใบนี้พวก Buddy Option ก็ควรจะใส่ได้นะเล่นได้เยอะแยะอยู่แต่มันก็นั่นแหละพวกนี้เก่งสองใบนี้เก่ง ส่วนคนที่แบบเฉยๆเดี๋ยวรอก็ได้หรือว่าเล่นพวก deck ที่ไม่จำเป็นต้องใช้อย่างพวกโมกองอะไรพวกเนี้ยบางทีโมกองก็ติดเนี้ยก็ได้นะพวกเนี้ยมาไว้กันตายเนาะแต่โมกองบางทีปกติมันก็เล่นลำๆในเขาเรียกว่าอะไรเป็นเผ่าของมันอยู่แล้วนะมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะเก็บไว้รอซื้อทีหลังก็ได้แต่อย่าง Dimension หรือว่า deck ที่มันต้องการแบบต้องการต้องรอดใน turn นั้นให้ได้หรือว่าปิดเขาไม่ได้เลยต้องยื้อสักหน่อยพวกนี้จำเป็นนะ Dimension Lost อะสำหรับพี่นะ Dimension Lost อะพี่อวยอยู่ละอวย deck มันก็ต้องซื้อเก็บไว้นะ กันได้นะกัน wave ได้ แล้วก็ชาร์จ gauge ให้ได้ด้วยนะสุดยอดไปเลย2 gauge ปุ๊บบิลอสเลยนะแล้วก็แอบหาลอสด้วยเดี๋ยวมาดูที่ว่าในพวกนี้จะมีอะไรให้เล่นบ้างมีราชาปีศาจเอสโมไดมีให้4ใบนะถ้าสมมุติว่าใครจะเล่นเอสโมได72เสาหลักที่รีมาในชุด SUB 03นะอันนี้ก็ควรจะซื้อเก็บไว้เนาะมันมีการที่จำเป็นเล่นได้อยู่อย่างที่ถ้าเห็นจากในคลิปเอสโมไดดีเบต้านะไอ้พวกนี้ก็ยังใช้ได้นะเอามาเป็นพวกเคาน์เตอร์คอมาตี wave ได้นะ มันก็เล่นได้นะตัวนี้ที่มันดีเบต้ามาได้นะเก่งอยู่เดี๋ยวจะลากแบ็กจอบนะ ก็เมจิกสามัญเนาะมันก็เล่นได้เก่งๆพวกนี้ก็ใช้ได้ ปีนี้ก็เก่งเลยนี่ไหมเมื่อถูกทิ้งจากมือเราได้รับพลังชีวิต1หน่วยจั่วการ์ด1ใบ ใช้ได้แต่มันไม่ติดมันประเทศด้วยนะใบนี้สุดยอดไปเลย การ์ดฟาร์มก็มีให้นะแต่ก็ นี่แหละ <laughs> พร้อมเล่นเนาะ มีแฟกให้ด้วยมาเป็นนินจาดู ไหนดูสิ ไม่ได้แตะนานแล้วนินจาแทบไม่เล่นเลย มีนี่เนโรแมชีน SD น่ารักมุ้งมิ้งเชียวอะไรเนี่ยอ๋อมีคน ก็เป็นตัวพวกนี้เนาะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เลย <laughs> แจ็คสากุจิมารุนะมีไม่เก่งเลย นี่ก็มามีการ์ดดีมาให้ สีครั้งนี้นี่ใบนี้ก็เก่งนะ ไปเล่นกับคาตานะได้หลายเล่นกับทาก้าคาตานะได้นะ นินจา คันช่องวารีวันนี้ใบสุดเก่งเลยนะเล่นได้กับคาตานะหลายสายเลย มิโกะก็ใช้ได้นะต้องการเกรดก็ชาร์จไป ปีนี้เก่งจ่าย1เลสมอนเต้1ใบโอ้ จ่ายทำไมวะแพง ปีนี้เนี่ยพลิกเสือ ก็มีหลักๆก็จะเป็นพวกไม้ตายเนาะ นี่กับ การ์ดเวทบางใบเนาะของคาตานะก็ตามคอนเซปต์ของ KK เนาะว่าเข้าถึงได้ทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเข้าถึงได้ทุกคนมันก็เข้าถึงแหละตามที่เขาประกาศเนาะแต่ก็มันก็รู้สึกเจ็บใจนิดหน่อยนะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเก่าแถมแพ็กเกจเขายังเปลี่ยนด้วยนะกล่อง59เลยนะ มันดูแข็งแรงขึ้นเนาะถึงแม้ว่าจะนิดหน่อยก็ตามนะแต่ว่าแข็งแรงขึ้นเพราะว่าดูจากมีก็มีดราม่าเรื่องขอบการ์ดด้วยโดนกินอะไรพวกนี้เนาะ จากอันนี้ก็ไม่มีนะไม่มีตำหนิอะไรเลย การ์ดก็ดี ใช้ได้นะแต่แค่ติดเรื่องคือฟอยล์ก็มันก็มีอยู่ฟอยล์ลายเดียว <laughs> อยากให้พัฒนาฟอยล์อย่างอื่นบ้างเนาะ ฟอยล์แบบ layer เหมือนเมื่อก่อนเลยถ้าจำไม่ผิดนะไปดูของดันเจียนจอมาน พวกแจ็คไนท์ของดันเจียนจอมานนะตัวนั้นสวยมากเลยหรือว่าฟอยล์ชุดเก่าๆเนาะชุดแบบ เก่าๆนู่นเลยนะ ฟอยล์สวยมากนะใครที่ทันเนาะ แต่นี้ก็เป็นฟอยล์พวกแบบนี้ฟอยล์จุดเนาะเดี๋ยวเรามีความคิดเห็นยังไงกับการซื้อขายการหรือว่าการตลาดของ KK ยังไงก็ลองมาเม้นคุยกันข้างล่างได้นะ พูดคุยกันได้ส่วนเรื่องจะทำคลิปเมื่อไหร่นี่ก็ตอนนี้เรา เริ่มกลับมานะ ตอนนี้พวกพี่ก็พยายามรื้อฟื้นการเล่นการ์ดอยู่ไปศึกษา ruling เพิ่มนิดหน่อยนะเพื่อเอามาเล่นการ์ดให้ดูให้มันถูกต้องมากขึ้นนะอาจจะใช้เวลานิดหน่อยเนาะเพราะว่าวันนี้ก็ไปซ้อมเล่นกันมาละสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะมาให้ดูเฉยๆว่า มันผลประกอบการเป็นยังไงเนาะมันก็เป็นการสุ่มเนาะ แค่นี้นะได้ Buddy Box กับ Recovery Bell มาการ์ดเก่งๆ2ใบนี้ก็คุ้มละ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ลาเดโกมาแหละ โบ